สำหรับกระบวนการถัดไปนะครับก็จะเป็นการ Copy นะครับข้อมูลจากช่วงที่เป็นแบบฟอร์มตัวนี้นะครับหนึ่งศูนย์หกเก้า แบบฟอร์มตัวนี้นะครับก็คือช่วงข้อมูลชุดนี้แหละนะครับไปวางที่ Database นะครับ ผมจะใช้วิธีการบันทึกมาโครด้วยกระบวนการที่สั้นที่สุดนะครับสั้นที่สุดแล้วก็ เพื่อจะให้มันเข้าใจง่ายที่สุดได้รหัสน้อยที่สุดนะครับสำหรับมัน มือใหม่จะได้อยากจะทำตามหน่อยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาเช็คความเรียบร้อยนะครับอย่างแรกเลยผมเข้าไปเช็คที่ชีตเนี้ยสมมุติว่าผมพอแค่นี้แล้วผมไม่มีการเพิ่มเซลล์ไม่มีทำไม่มีทำอะไรอีกแล้วนะครับ ผมจะลบส่วนที่ไม่ต้องใช้ออก ผมจะลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ผมจะเหลือไว้แค่ส่วนที่มันต้องใช้นะครับก็ แล้วก็เข้าไปเช็ค Formula Name Manager นะครับชื่อสองชื่อนะครับก็คือชื่อต้นทางนะครับ ชื่อต้นทางอ่าขอลดลงลดลงนิดนึงชื่อต้นทางก็คือช่วงที่เราตั้งตั้งชื่อไว้ก็คือช่วงนี้นะครับสิบคอลัมน์กับสี่แถวเอ่อสี่แถวที่ว่านี่คือ จะต้องนับจะต้องมีจำนวนแถวตามจำนวนข้อมูลที่กรอกเข้าไปนะครับในชีตส่วนนี้นะครับนี่ครับ มีข้อมูลสี่แถวตรงนี้ก็ต้องมีสี่แถวนะครับโอเค ส่วนอีกชื่อหนึ่งนะครับที่จำเป็นก็คือ data target นะครับ target จะต้องเป็นเซลล์เซลล์นี้นะครับ จะต้องเป็นเซลล์ที่ Dynamics แล้วก็เป็น บี หนึ่ง ไป บี สอง นะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราเพิ่มข้อมูลเข้าไปอ่ะ อะไรก็ได้ แล้วลองเข้าไปดูอีกทีนะครับ Data Source Data Target นะครับถ้าคลิกตรงนี้ปุ๊บนี่ครับเซลล์ที่ได้จะต้องเป็นเซลล์นี้ก็คือจะต้องเป็นเซลล์ใหม่เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสองอันแล้วนะครับอันที่สามอย่างที่สามนะครับก็คือ Data เอ่อ Developer นะครับเรียกเมนู Developer มาด้วยการคลิกที่เมนูใดเมนูหนึ่งนะครับแล้วก็ Customize the Ribbon นะครับ ติ๊กถูกตรงหน้า Developer นะครับแล้วก็โอเคเลยนะครับสำหรับปุ่ม Record Macro จริงๆมันมีอยู่สองที่สามที่นะที่ที่ใช้ได้ก็คือในในเมนู Developer มีมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ข้างล่างเนี่ยมีอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ในเมนู View ก็จะมี Macro แล้วก็จะมี Record กับ View Macro อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ใช้ตรงไหนก็ได้นะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายก่อนที่เราจะบันทึกมาโครนะครับไฟล์นี้จะต้องถูกบันทึกเป็นนะครับไฟล์ save as นะครับ เปลี่ยนนามสกุลตรงนี้ครับเป็น Excel Macro Enable Workbook นะครับจุดนามสกุลจุด เอ็กซ์ แอล เอส เอ็ม นะครับ ต่อไปนี้เราจะใช้รหัสนะครับโอเค ผมเคยทำไปแล้วมันผมเคยเซฟไปแล้วมันก็เลยซ้ำกันอ่ะผมตอบโอเคนะครับเรียบร้อยพร้อมแล้วครับ ต่อไปนี้นะครับนิ่งไว้ถ้าไม่บอกให้คลิกก็อย่าคลิกถ้าไม่บอกให้หมุนเมาส์ก็อย่าหมุนเมาส์นะครับเพราะรหัสที่ได้มาจะเยอะมาก เอาเฉพาะรหัสที่จำเป็นนะครับ โอเคเริ่มกันเลยครับ กดปุ่มบันทึกมาโครจากตรงไหนก็ได้หนึ่งในสามจุดนะครับ View เอ่อ Macro แล้วก็ Record Macro นะครับ Macro Name ตรงนี้เปลี่ยนชื่อ Send to ดี บี จะไม่เปลี่ยนก็ได้ อ่ะผมขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับ This workbook ก็ตรงนี้ก็พยายามเน้นให้เป็น this workbook นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค จากนี้ต่อไปนะครับ ก็กด เอฟ ห้า นะครับ แล้วก็ช่อง reference นะครับ พิมพ์ data S O O U R C E data source นะครับ แล้วก็กด enter อ่ะคำสั่งนี้จะได้การเลือกข้อมูลช่วง data source นะครับ จากนั้นก็กด copy นะครับ Control C นะครับ แล้วก็กดปุ่ม เอฟ ห้า อีกครั้ง อันนี้ก็พิมพ์ชื่อ data data target นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดอ่าคราวนี้ใช้เมาส์ได้แล้วครับ ไปที่เมนู Home Paste Value นะครับอ่ะเลือกตัว หนึ่ง หรือตัว สอง ก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม จริงๆผมได้หมดแต่แต่โดยโดยส่วนตัวผมชอบ หนึ่ง กับ สอง นะครับ เอาเป็น สอง แล้วกันเนาะจะได้เหมือนกันหมด อ่ะโอเค เรียบร้อยครับ จากนั้นก็คลิกกลับมาที่ชีตสามแล้วก็กด อี เอส ซี ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ stop record นะครับ หยุดละ เรียบร้อย โอเค พอเรียบร้อยแล้วจริงๆจริงๆมันไม่ครบตามกระบวนการนะ แต่ว่าผมว่าจะมาเพิ่มเพิ่มเอาทีหลังนะครับอืมสังเกตนิดนึงนะครับว่ามีการรันรหัสเพิ่มขึ้นหนึ่ง หนึ่งหมายเลขก็คือ สองสองศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถูกเพิ่มเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ตอนนี้กลายเป็น สองศูนย์ศูนย์สอง แล้วนะครับอ่ะเราไปดูรหัสกันดีกว่าอ้อเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผม Copy หัวตารางไปวาง เพื่อจะได้เหมือนกัน Copy หัวตารางมาวางนะครับอ่ะโอเค นี่ครับ เห็นไหมว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น มันมีความผิดพลาดตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันแดงอ่ะก็คือมันไม่สมบูรณ์เนี่ยยังจะยังจะยังจะรันข้อมูลยังยังยังจะส่งข้อมูลเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวจะต้องมีการมาดักจับความผิดปกติก่อนก่อนไม่ให้ส่งเลยนะครับ ถ้าไม่สมบูรณ์ก็คือไม่ให้ส่ง แต่ว่าผมว่าเทปนี้ขอเป็นการเข้าไปดูมาโครก่อนดีกว่านะครับคลิก Developer นะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ครับ Visual Basic หรือว่าจะกด Alternate เอฟ สิบเอ็ด ก็ได้นะ คำสั่งรหัสคำสั่งนะครับอยู่ในโมดูลหนึ่งนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็นี่ครับ send to ดี บี จำได้ไหมว่าทำอะไรลงไปบ้างนะครับแอปพลิเคชันเนี่ยบรรทัดเนี้ยก็คือการเลือกเลือกช่วงข้อมูลที่ชื่อว่า data source นะครับ พอเลือกเสร็จเราก็ copy พอ copy เสร็จเราก็เลือกช่วง data target นะครับ แล้วก็วางอ่ะวางมี สอง บรรทัดนะครับ selection จุด paste special xl paste value and number format นะครับจบนะครับคำสั่งสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายคำสั่งนี้ก็เป็นการกลับมาที่ชีตสามนะครับ application จุด cut copy mode เท่ากับ false ก็คือเป็นการกดปุ่ม escape นะครับ ก็คือ clear memory clear clear clipboard อะนะครับ จริงๆ แค่นี้มันก็ใช้ได้แล้ว แต่ว่าอย่างที่มีมันมีตัวหนึ่งที่ผมไม่ค่อยจะพอใจก็คือว่าไอ้คำว่าชีตสามอย่างเงี้ย ถ้าชีตสามแล้วอยู่ในเครื่องหมายเครื่องหมายฟันหนูแบบเนี้ย มันหมายถึงว่าชีตที่ชื่อว่าชีตสามนะครับชีตสามเป็นชื่อนะ ทีนี้มันมีปัญหาตรงนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนชื่อชีตตรงนี้เป็น inv inv นะครับคำสั่งเมื่อสักครู่นี้จะ error นะครับ ดังนั้นวิธีการป้องกันไม่ให้ error ก็ใช้ตัวนี้ครับ sheet inv ก็คือชื่ออยู่ในวงเล็บใช่ไหม แต่ข้างนอกเนี่ยคือ index นะครับ index ใช้คำว่า sheet สามก็พอครับอ่ะลบไอ้ที่เป็นชื่อออกไป แล้วก็เติมเลขสาม sheet สามจุด select นะครับ ส่วนที่เราจะเพิ่มมันก็มีอีกนิดหน่อยนะครับ ก็เราเราจะเพิ่มก่อนแล้วก็แล้วก็ค่อยไปหาวิธีแก้ไม่ใช่ไม่ใช่แก้ ดักจับความผิดพลาดทีหลังนะครับ กรณีกรอกข้อมูลไม่สมบูรณ์แบบนี้ก็ให้เอาไว้ก็ให้ก็ให้มันไม่ทำงานอ่ะ ก็ให้มันเตือนอ่ะอ่ะโอเค กด alternate เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ก็ ส่วนที่เราต้องแก้ไขอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราควรจะเคลียร์รหัส สองคอลัมน์นี้นะครับอ่ะเอาพิมพ์มาเลยก็ได้ หรือนะครับ ถ้าพิมพ์แล้วกลัวผิดกลัวพลาด ผมแนะนำให้บันทึกมาโครอีกรอบหนึ่งครับอ่ะเลือกเซลล์ใดเซลล์หนึ่งยกเว้นช่วงนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้ เลือกเซลล์ใดเซลล์หนึ่งทิ้งไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดบันทึกมาโครนะครับมาโครสองนะครับ อันนี้ผมไม่ขอเปลี่ยนชื่อนะ เพราะว่าผมจะเอาบันทึกเอารหัสบางตัว ผมจะบันทึกเอารหัสเฉพาะข้อมูลกระบวนการนี้ไปไปไปต่อกับมาโครที่แล้วนะครับ ผมไม่เปลี่ยนชื่อนะ แล้วก็ผมก็กดปุ่มโอเค จากนั้นก็มาเลือกที่ช่วงข้อมูลนะครับ เอ เจ็ด ถึง บี ยี่สิบสี่ แล้วก็กดปุ่ม delete นะครับ จากนั้นก็ stop record อ่ะโอเค เข้าไปดูรหัสนะครับ Visual Basic อ่ะนี่ครับ เมื่อกี้อ่ะผมมีหมุนในนี่ด้วยเห็นไหมว่ามันจะมีข้อมูลเอ้ยมันจะมีรหัสที่ไม่จำเป็นติดมาด้วยนะครับเอ่อ range เอ เจ็ด จุด select เนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็น select บ่อยมันก็เสียเอ่อมันก็เยินเยอะ จริงๆเราเอาสอง สองบรรทัดเนี้ยมาปรับก็ได้นะครับอ่ะผมคัดมาเลย เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยผมจะลบทิ้งอยู่แล้วนะครับ ผมคัดมาแค่สองบรรทัดจริงนะครับ แต่ว่านะครับในความเป็นจริงแล้วไอการ select ไอการกำหนดช่วงนั้นจุด select แล้วก็ selection จุดอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องยาวนะครับ เราตัด ตรงนี้ออกไปเลยนะครับอ่ะก็จะเหลือ range เอ เจ็ด ถึง บี ยี่สิบสี่ จุด clear content แค่นี้จบเลยนะครับอ่ะทดลองทดลองทดลอง ทดลองณตอนนี้นะครับ เราไม่มีข้อมูลอะไรเลย ถ้าเรากด error ครับ ถ้าเรากดปุ่มเอ่ออะไรนะ run macro เนี่ย macro send to ดี บี มันจะ error เพราะมันหาช่วงข้อมูลที่ชื่อนี้ไม่เจอนะครับนะตั้งแต่คำสั่งแรกเลยก็คือ data source เนี่ยมันไม่มีตัวตนนะครับ โอเคก็ reset แล้วก็ปิดไปนะครับ วิธีการที่จะรันแล้วมันไม่ให้มัน error ก็คือพิมพ์มันต้องพิมพ์อย่างน้อยหนึ่งข้อมูลลงไปนะครับอ่ะสมมุติว่าผมพิมพ์ผมพิมพ์ตัวเลขที่ผมผมพิมพ์ไอ้พวกเนี้ยที่มันไม่มีในตัวตนมันมีมันไม่มีในฐานข้อมูลขึ้นมา แล้วเรารันได้ไหม มาโคร send to ดี บี มันก็รันได้นะครับ มันก็รันได้นะกำลังจะบอกว่าไอ้ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นความจำเป็นบางอย่าง มันมีความจำเป็นที่จะต้องแก้ดักจับความผิดพลาดนะครับ โอเค หมายเลขรายการที่ห้าเนี่ยผมลบออกนะครับ เพราะมันผิดก็เลยลบต้องลบออกนะครับ เดี๋ยวเทปนี้ผมว่าจบแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเทปหน้าก็จะมาว่ากันถึงเรื่องการดักจับความผิดพลาดนะครับ โอเค สวัสดีครับ